สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับพิมพ์อีกแล้วนะคะ กับช่อง Mangmang Me แน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นช่วงของรายการมังงะพาล้มละลาย Pre Order and Online นะคะ มาดูกันว่า Pre Order และออนไลน์วันนี้ของเราอ่ะจะสูญเสียและเกิดความเสียหายไปกี่ล้านกี่แสนบาทกันนะคะ มาดูกันทุกคน สำนักพิมพ์แรกนะคะ ที่พิมพ์มาก่อนเลยวันนี้ก็คือเป็นสำนักพิมพ์ First Love นั่นเอง ขึ้นชื่อเรื่องของความมังงะวายนะคะ ตอนแรกว่าไม่น่าจะได้จับจ่ายใช้สอยกันแล้ว แต่ได้ยินว่าเขาได้ลิขสิทธิ์มาใหม่นะคะ แน่นอนว่ามันก็ต้องตามกันแล้วมาทุกคนเนาะของมันต้องมีอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าเขามีเรื่องลิขสิทธิ์อะไรกันบ้าง นี่เลยค่ะ สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่นี่ เหมือนจะมีมาด้วยกันทั้งหมดนะคะ 3 เรื่อง แต่ว่ามีเรื่องนึงเนี่ยที่มี 2 เล่มนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูที่เว็บไซต์เขากันเลยดีกว่านะคะ อือฮือโปสเตอร์ใหญ่ ใหญ่มาก present แบบสุดโอ้ยมันน่าสนอะทุกคนคือของมันดีเนาะดูดีดูแต่ละเรื่องดีแต่เหมือนจะมี3เรื่องจริงๆนะคะ ไม่มีเรื่องอื่นแล้วหรอ เรื่องนี้เราไม่ได้อ่านนะคะแฟนตาซีหรอ ก็ว่าไปนั่นก็น่าดูอยู่ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะของ First Love นะ ถ้าซื้อเซตนี้นะคะ รับฟรีสติกเกอร์พรีเมียม Love and Kamo ถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ได้อยากได้ แต่ว่าเราซื้อแพ็คใหญ่ทีไรได้มันมาตลอดเลยนะคะอันนี้ Special Goods นะคะ 011 ก็คือนี่ทางด้านซ้ายมือนั่นเอง เมื่อซื้อหนังสือในรอบ Black Kitty นะคะ เรื่องใดก็ได้จำนวน3เล่มขึ้นไป 3 เล่มขึ้นไปก็พอดีเลยนะคะ เราจะซื้อ3เล่มนี้คือเรื่องนี้ใครอ่านแล้วแบบมันดีมาอะไรอะบอกต่อกันได้นะคะ เผื่อจะได้ไปตำเพิ่มนะ เขามีใหม่แค่นี้นะคะ ดูทรงแล้วน่าจะได้ซื้อแค่นี้ เดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องย่อก่อน เพราะว่าเรื่องนี้ไม่เคยเจอเดิมอะคือพิมพ์อยากได้เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ชื่อเรื่องไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่เป็นเรื่องเดียวกัน คือเล่มแรกก็คือเป็นวิธีเล่นกับแฟนแมวดำนะคะ เล่มที่2นะคะ เป็นวิธีเอาใจแฟนแมวดำทุกคน แมวดำแฟนตาซีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันสักนิดนึงอ่ะทุกคนมันเป็นแนวแฟนตาซีแบบว่าเป็นแมวอีกคนนึงเป็นอะไรไม่รู้นะคะ เราต้องติดตามกันดู แต่ว่ายังไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่นะ ส่วนตัวพิมพ์มาสงสัยได้ซื้อเล่มเดียวมั้งเนี่ย อันนี้เขาจะมีเซตแบบว่าเป็น180 บาท คือได้2เล่มเลย แล้วก็จะมีในส่วนของแถมโปสการ์ดให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงมี short story ให้ด้วยด้านหลัง และมี bookmark ให้ด้วยโอ้ก็คือเยอะอยู่นะ ในราคา 180 ก็คือคุ้มมากๆ แต่เรารู้สึกว่ายังไม่ถูกใจนะคะ ดูทรงแล้วน่าจะได้ซื้อแค่เรื่องเดียวทุกคน อันนี้เป็น pre-order มีแพ็คอื่นรวมอยู่ด้วยนะคะ ก็น่าดูทรงเอ๊ะ เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวนะ โอ๊ย เราไม่ทันเรื่องนี้ ทำไมมาอยู่ในนี้อ่ะ คือเรื่องนี้เราตามหานานมากเว้ย แต่สินค้ามันคือสินค้าหมด มันอยู่ใน pre-order ด้วยเหรอแรงมากนะคือเราหามาแบบ ตั้งแต่เราตามมังงะแรกๆก็น่าจะร่วมประมาณ 7-8 เดือนแล้วยังหาเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ ดูทรงแล้วน่าจะได้เสียเรื่องเดียวนะคะวันนี้ pre-order เขาจะส่งเมื่อไหร่อ่ะปลายเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะคะพอดีว่าพิมพ์เนี่ยจะมีการย้ายที่อยู่อาศัยนะคะก็เลยต้องศึกษานิดนึงว่าเขาจะจัดส่งเมื่อไหร่นะคะคือเหตุการณ์ที่เราอยากได้ เรื่องนี้นะคะก็มาจากโปสการ์ดปริศนาที่เราได้มาจากการที่ไปงานหนังสือนะคะที่เขาให้มา5ใบซึ่ง1ใน5ใบนั้นน่ะก็มีเรื่องนี้อยู่มีหน้าปกนี้อยู่เราก็เลยแบบอยากได้นะคะเป็นเกี่ยวกับเครื่องสังเวยด้วยนะทุกคนมันก็น่าอ่านอยู่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะมาเราก็ซื้อน้องเขาเลยนะคะเรียบร้อยนะคะก็ชำระเงินกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วหมดไปอีกหนึ่งสำนักพิมพ์นะคะก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะมาหยุดที่สำนักพิมพ์ที่ค่อนข้างเสียเงินในระดับหนึ่งเลยนะคะเสียกันมันบ่อยมากในระหว่างเดือนเนี่ยมีโปรโมชั่นมีแพ็กเกจมีคอนเทนต์มาไม่หยุดเลยนะคะเหมือนแบบกลัวเสียสิ้นเดือนทีเดียวไม่ฉันจะให้เธอเสียตลอดเดือนนะคะเป็นอีกหนึ่งสำนักพิมพ์ที่ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะมาเรามาดูกันดีกว่าว่ามีของอะไรมาใหม่บ้างนะคะก็เป็น best seller เนาะ จะมีหัวข้อ best seller นะคะกับ new product แต่ new product อันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเนาะเราไปดู best seller ดีกว่าซึ่งส่วนใหญ่ที่เป็น best seller นะคะก็คือจะเป็นเรื่องที่มาใหม่ทั้งนั้นเลยแน่นอนค่ะเรื่องที่เรายังไม่ได้เก็บตอนนี้นะคะก็มีเรื่องของฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่เล่มที่15นะคะตอนนี้โปสการ์ดยังไม่หมดนะเราก็ต้องรีบจับจ่ายใช้สอยกันไปก่อนนะคะหยิบลงตะกร้าไปเลย1 step เฮ้ยหน้าปกอันนี้เขาน่ารักมากเลยนะ โอ้รูปใหญ่มากก็คือเว็บดูไม่เต็มอ่ะก็คือเว็บปาแบบเลยเว็บไปแล้วนะคะกรุณาปรับรูปให้นิดนึงได้ไหมคะคุณเจ้าของเว็บไปเราไปดูเรื่องอื่นกันต่อนะคะมีเรื่องอะไรบ้าง เอ๊ะทำไมเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ เซตนี้นะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือพิมพ์ได้สอยไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องห่วงว่าจะยังไม่ได้ซื้อไม่เห็นมีในคลิป pre-order หรืออะไรเลยค่ะมันมาระหว่างเดือนเราก็ตำมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องนี้น่าสนอยู่นะทุกคนมันน่าสนตรงไหนรู้ปะ หล่อ <laughs> หน้าปกหล่อหล่อมาก นะคะชื่อเรื่องว่าโคตรทรชนคนแปรธาตุเฮ้ยมันน่าสนใจอยู่นะแต่มันเล่ม3อะทุกคนไม่เคยเจอเล่ม1เล่ม2อะขออ่านสักครู่เอาว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุของยากุซ่านะคะ dark fantasy ไร้ขีดจำกัด dark แล้วเหรอตอนนี้พิมพ์ตั้งแต่อ่านมังงะมาพิมพ์ไม่เคยอ่าน dark เลยค่ะเพิ่งมาอ่าน dark เรื่องแรกที่เป็นเรื่อง brutal เนาะและอันเนี้ยมันจะเป็น dark fantasy อีกก็คือถ้าเอามาอ่านก็จะเป็นเรื่องที่2นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะ dark แบบ dark เท่ากันหรือเปล่าเป็นเรื่องของในโลกยากุซ่าที่เรียกเหล่าผู้ใช้วิชาเล่นแร่แปรธาตุว่าเลนคินบุไรคังอาชีพอมตะยาเงินทองล้วนสนองตัณหาของมนุษย์และวิชาเล่นแร่แปรธาตุที่มีจุดหมายในการให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งตั้งแต่หนึ่งและในยุคปัจจุบันในโลกของยากุซ่านั้นพวกลูกกระจอกก็ใช้วิชาเล่นแร่แปรธาตุได้ด้วยเฮียวซากิโอ้ยชื่อก็ดีเนาะเฮียวซากิ นักฆ่ายากุซ่าที่ถูกขนานนามว่าโยมทูตได้พบกับคุเรไนนะคะ เด็กสาวที่สูญเสียความทรงจำเฮียวซากิจะสามารถปกป้องคุเรไลซึ่งถูกเรียกว่าศิลานักปราชญ์ที่เหล่าคนในวงการมืดตามหาเลือดตาแทบกระเด็นได้หรือไม่ คน เขาหล่อ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะคือเขาหล่อทุกคนคำเดียวเลยจริงๆ ทุกคนอย่าให้หน้าปกมันหลอกเรา <laughs> จัดไปแล้วนะคะเรื่องที่2แปลว่าเราต้องไปตามหาเล่ม2แล้วก็เล่ม1ด้วยใช่ไหมขออนุญาตตามหาเล่มนี้สักครู่ก๊อปปี้ไม่ได้ด้วยเว็บเนี้ย มันได้ โอ้ยปกอื่นไม่ได้เลยทุกคนปกอื่นไม่ได้เลยเฮียวสกิคือพระเอกเมื่อกี้ใช่ปะ หรือนี่เฮียวสกิ เพราะมีเด็กอะ ลอง search ดูนะคะเหมือน ไม่ค่อยดังหรอไม่มีแนะนำตัวละครเลยอะคือไม่รู้ไงว่าเฮียวซากิคือใครอะ นี่ว่าคนนี้เฮียวซากิ นี่ไงพอน้องคุเรไลอยู่นี่ แล้วคนนี้คือใคร ใครอะ คือเขาหล่อเว้ยทุกคนแต่ถ้าไม่ใช่ตัวเอกเนี่ยคือเศร้านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้พิมยังไม่ซื้อนะคะแต่ว่าใครที่รู้รายละเอียดอะขอความร่วมมือนิดนึงว่าคนนี้คือใครและเฮียวสกิคือคนไหนแบบเฮียวสกิคือใช่คนที่เป็นหน้าปกเล่มแรกหรือเปล่าแล้วแบบน้องคุเรไลคือคนนี้แล้วเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วแบบถ้าเฮียวสกิอะเป็นคนดีไม่เท่าไหร่อยากรู้ว่าคนหน้าปกเล่ม3เนี่ยคือเขาเป็นตัวละครหลักไหมเป็นตัวเด่นไหมคืออยากรู้แค่นี้เลยใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้นิดนึงนะคะใครที่เคยอ่านเล่มนี้เพราะว่าอยากรู้มากๆว่าเล่ม3คือตัวเอกไหมถ้าใช่ซื้อเลย <laughs> เดี๋ยวจะย้อนกลับมาซื้อนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราละเว้นน้องไว้ในฐานะที่เข้าใจก่อนนะคะละเว้นไว้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นกันต่อนะคะก็ดูแล้วจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ รูโทก็คือซื้อไปแล้วนะคะเรียบร้อยครบ3เล่ม อาร์เนี่ยอยากให้เล่ม3มาไวๆมากเพราะว่าแบบจบเล่ม2ก็แอบค้างคาอยากให้มีต่อไวๆนะคะสำหรับพิมพ์นี้เราจะจบแค่เล่มเดียวหรอทุกคน แต่แบบมันไม่มีอะไรจริงๆเล่มนี้ก็อยากอ่านนะเขาน่าจะรีปรินท์ป่ะ เนาะ ไปดูหน้า2อะนะคะโตเกียวเอเลี่ยนก็เรียบร้อยแล้วนะคะมีคลิปรีวิวแล้วทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะคะมีแค่นี้เลยทุกคนหมดแล้วไม่มีแล้วโอเคก็จบกันไปที่1เล่มนะคะซึ่งถามว่าจริงๆมันจะจบแค่1เล่มไหมไม่นะคะเพราะว่าสำนักพิมพ์นี้เป็นสำนักพิมพ์ที่โดนไประหว่างเดือนเยอะมากคนมัน50เลยอะค่าส่งไม่คุ้มเลยเล่มเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอรอดูไปก่อนสักพักนะคะของสยามอินเตอร์คอมิกเพราะว่าค่าส่ง50บาทอะแล้วแบบเล่มเราซื้อแค่เล่มเดียว80บาทนะคะก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็ยังไงเดี๋ยวเรายกเลิกไปก่อนนะคะแล้วอาจจะรอดู product ที่มีเยอะมากกว่านี้ว่าจะซื้ออะไรแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียวเนาะก็สำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกในคอนเทนต์นี้นะคะก็เลยไม่ได้ซื้อไป เราก็ไม่รอช้าค่ะมาต่อกันเลยที่สำนักพิมพ์เซนส์บุ๊กนะคะ เรามีเป้าหมายเดียวเลยสำนักพิมพ์เซนส์บุ๊กอะด้วยความที่ว่าเขาจะเป็นออกมาเป็นนิยายส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งพิมพ์ตามอยู่แค่เรื่องเดียว นั่นก็คือเรื่องสวรรค์ประทานพรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน search เลยเพราะว่าเว็บบางครั้งมันจะมีปัญหานะคะ ก็ search เป็นชื่อเรื่องไปเลย แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนเราพลาดไปอย่างหนึ่ง อ๋อ7วันแรกรับฟรีโอ้ยยังอยู่ได้7วันนึกว่าเขารับแค่ นึกว่าพลาดไปแล้วนะคะสำหรับสมุดเล่มนี้ เพราะว่านึกว่าให้แค่วันที่1วันเดียวนะคะ ยังอยู่ใน7วันแรกนะทุกคนวันนี้วันที่3สังเกตได้วันนี้วันที่3นะคะ เราไม่พลาดไม่พลาดโอ้ยตกใจนึกว่าพลาดไปแล้วนะคะ pre-order 7วันแรกแน่นอนเรา pre แน่นอน แต่ประเด็นคือตอนนี้พิมพ์เข้าไปในลิงก์แล้วหาไม่เจอ อ๋อทุกคนมันอยู่แบบล่างแบบล่างสุดของเว็บอะล่างแบบที่มีหนังสือยาวเหยียดนะคะ ก็คืออยู่นี้ขออภัยนะ ที่กล่าวหาว่าหาไม่เจอนะครับ เซตนี้ทุกคนเซตนี้แล้วเดี๋ยวนี่เราจะเอาเซตนี้นะคะ นี่เซตที่เราอยากได้ก็คือ pre-order 7วันแรกรับฟรีสมุดโน้ตลายปก ลายหน้าปกทุกคนของสวรรค์ประทานพรเล่ม7นะคะเล่ม7มาแล้วเดี๋ยวเรารออีกเล่มเดียวนะคะเล่ม8หวังว่าและหวังอย่างสูงนะว่าให้มี box set นะคะก็ในเซตนี้ราคา870 บาทนะคะเราก็จะได้ที่คั่นประจำเล่มนะ2อันเป็นภาพต่อกันทุกคนน่ารักมากนะคะแล้วก็โปสการ์ดประจำเล่มนะอันนี้น่าจะเป็นด้านหน้ากับด้านหลังแล้วก็แต่งตุ๊กตาตัวเสี้ยนเหรียญนะคะทำไมไม่แถมตัวฮาวาเฉินมาด้วย อยากบอกว่าปกติอะพิมพ์จะไม่เก็บอะคริลิกใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าใครที่ได้ดู สวรรค์ประทานพรเซต H นะคะที่พิมพ์ทำไว้ที่เป็นเซตของเล่ม5กับเล่ม6ของแถมอะมันมีเป็นเนี่ยอะคริลิกแบบ standee ของฮาวาเฉินมาเว้ยซึ่งในเซตเนี้ยเขาก็แถมอะคริลิกของเซี่ยเหลียนด้วยใช่ไหมเราจะให้ฮาวาเฉิงอยู่คนเดียวไม่ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อเซตนี้ให้น้องเซี่ยเหลียนกับฮาวาเฉิงเขาได้อยู่ด้วยกันนะคะเขารอกันมาแบบ 700-800 ปีอะไม่ได้ไม่ได้ อินเกินนะคะนี่อินเกินอยากให้น้องเขาแบบตั้งโชว์อยู่คู่กันเพราะฉะนั้นเราก็ยอมอันนี้เป็นเรื่องเดียวเลยนะในชีวิตพิมพ์ที่พิมพ์ยอมให้มี อะคริลิกมาแบบด้วยความตั้งใจของตัวเองนะคะเพราะว่าเราได้มาอีกหนึ่งแล้วเราก็ต้องเอาให้ครบคู่ทุกคนอย่าให้เขาได้โดดเดี่ยวนะคะก็เดี๋ยวเราจะสั่งเป็นเซตนี้ไปเลยเนาะมันก็มีเซตแบบที่ไม่เอาอะคริลิกด้วยนะคะมีเซตแบบที่มีอะคริลิกหรือว่าเป็นอะคริลิกแยกนะคะสามารถจับจ่ายใช้สอยกันได้ทยอยส่งหลังปีใหม่นะคะเซตนี้ซื้อครบ 1,500 จะส่งฟรีอย่าเพิ่งฟรีตามอยู่แค่เรื่องเดียวเพราะว่ามีอีกเรื่องนึงก็คือความลับของพนักงานเคนั้นแล้วก็ครบ box set แล้วเนาะครบแล้วก็เลยเหลือเรื่องเดียวที่ตามนะคะสำหรับสำนักพิมพ์นี้ อุ้ยทุกคน สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อและแจ้งโอนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7นะคะสามารถนำเลขออเดอร์มาร่วมรับโปรโมชั่นภายในงานวัน Set Day นะคะได้ด้วย ทุกคน มันดี ขอสืบสักครู่นะคะวัน Sense Day เหมือนเห็นเขาประกาศอยู่ นี่ไงวัน Sense Day นะคะ ก็คือจัดวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 ขอลงตารางแป๊บ วันที่ 9เหรอ วันที่ 9 วันที่ 9 วันศุกร์นะคะ เราไปวันที่ 10 ก็ได้นะ ไม่ซีเรียส วันที่ 10 ลงตารางก่อนเดี๋ยวลืม ขี้ลืม วันที่ 10 นะคะ ลงตารางไว้ที่เรียบร้อยนะคะ วัน Wednesday ก็คือที่ MBK นะคะ ชั้น 3 โซน D โซนไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยเดินหากันอีกทีนะคะ เรามีเรื่องเดียวนะคะ เราก็คงต้องยอมเสียค่าส่งไปก่อนเนาะเรื่องนี้ เอาละค่ะ ก็หยิบใส่ตะกร้าไปเลย หยิบน้องลงไปนะคะ เราจะได้สมุดด้วย คือเราอะตามหาสมุดมาตั้งแต่งานหนังสือมหกรรมนานาชาติแล้วนะคะ แต่ว่าหมด ของมันหมดเพราะเราไปซื้อวันสุดท้ายทุกคน ก็เลยแบบว่าต้องทำใจนิดนึงนะแต่เราก็ได้เล่มนี้มา เรามาชำระเงินกันนะคะ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 925 บาทนะคะ โอเคค่ะสำหรับเจนบุ๊กก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาอยู่กับสำนักพิมพ์สุดท้ายนะคะ คือ Phoenix Next นั่นเอง ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่ทำเราแบบล้มละลายแบบเหมือนขายตับขายไตได้อะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเดือนนี้มีอะไรให้ pre-order บ้างนะ มังงะที่ออกมาในเดือนนี้น่าสนใจอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องดอกรักผลิบานที่กลางใจนะคะ ด้วยความที่มันดูแบบเป็นแบบนักเลงนะคะ พระเอกของเรากับนางเอกเราที่ดูแบบเป็นนักเรียนตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจอยู่เนาะว่าจะตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ผมที่ถูกจองจำกับผู้คุมสาวมัธยมปลายอันนี้ไม่คุ้นเลยแต่เขาขึ้นปกหนาขนาดนี้ก็คือน่าสนใจอยู่นะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะ แล้วก็แน่นอน วินด์เบรกเกอร์ 5 นะคะ เรื่องนี้ห้ามพลาดพลาดไม่ได้เลย มีทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากรู้แนวเรื่องหรือกำลังตัดสินใจอยู่ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะ Solo Leveling Solo Leveling เนี่ย ตอนแรกพิมพ์กะว่าจะสะสมนะคะ รอให้มันออกมาครบก่อน แต่คิดไปคิดมาด้วยความที่ว่าเราเคยเห็นคร่าวๆเนาะ เคยอ่านอยู่บ้างนะคะ มันเป็นภาพที่แบบมีความยาวมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้เก็บเป็นเล่มมังงะนะคะ แต่อาจจะซื้อเก็บเป็นเหมือนแบบของเว็บกาเกานะคะ กาเกาเว็บตูนเนาะที่เขาซื้อลิขสิทธิ์ไป ก็อาจจะซื้อเก็บในนั้นแทนนะคะ เพราะว่ามันมีภาพยาวค่อนข้างเยอะ เราแบบบางทีอาจจะหงุดหงิดกับการที่แบบ คือด้วยความเป็นหนังสือเนาะ มันก็แบบภาพมันถูกกินไปตรงสันนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ซื้อเป็นมังงะ เก็บไว้เป็นเล่มเก็บไว้ อาจจะซื้อออนไลน์ ต่อมาอีกหนึ่งเรื่องที่เราสนใจนะคะ หน้าร้อนที่ฮิคารุจากไป อันนี้น่าสนใจมาก story เป็นแนวแบบว่า horror อะไรอย่างเงี้ย horror ก็ว่าจะซื้อมาตำอยู่ เพราะว่าลายเส้นก็คือดีเหมือนกัน เรื่องต่อมาเรื่องรักไวๆผมขอบายได้ไหมครับ อันเนี้ยน่าสนมากแต่ว่ามันเป็นเล่ม3ทุกคนไม่เป็นไรนะคะ เราจะเก็บแล้วค่อยไปตามเก็บเล่ม2กับเล่ม1เนาะต่อมาเรื่องนี้ก็คือรอมาเพราะมันน่ารักมากคนมันจบแบบจบค้างคานิดนึงนะคะ แต่ก็มีความตลกชอบที่มีความ comedy นะคะ แต่ก็มีความเปิ่นๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆค่ะรักนี้ส่งไปไม่ถึงเธอค่ะไม่รู้จะส่งถึงเมื่อเล่มไหนนะขอให้เล่ม2ได้รู้สักนิดก็ยังดีนะคะ แล้วก็เรื่องนี้กำลังอยู่ในความคิดอยู่กำลังไตร่ตรองอยู่นะคะ ว่าจะซื้อดีไหมเพราะเหมือนว่าเล่ม8เนี่ยเป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็มี box set ออกมาให้ด้วยเนาะราคาก็แรงอยู่ถ้ารวม box set ไปด้วยนะคะทั้งเซตนี้ที่ตั้งใจจะซื้อต่อมาบันทึกรักเจ้าหญิงหนอนหนังสือเล่ม3นะคะ แน่นอนต้องจับจ่ายใช้สอยนะคะ เพราะว่าเราตามเรื่องนี้มาเรื่องนี้ก็มีอนิเมะนะคะ ก็สามารถไปดูได้ใครที่ชอบแนวหวานๆ love ๆอะไรอย่างเงี้ยหวานแน่นอนน่ารักนะคะ เรื่องนี้มีอะไรอีกไหมเรื่องนี้ก็สนใจอยู่แต่เหมือนพิมพ์จะรอเก็บนะคะ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ <laughs> ของฟินิกซ์นี่ก็คือราคาไม่เบานะคะ เพราะของแถมเขาเยอะเหลือเกินจะเรียกว่าของแถมคือราคาแพ็คมันก็รวมของแถมแล้วแหละ ก็คือมีของในแพ็กเกจเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่คือดูทุกคนแบบ มีของทุกแพ็คอะของในแพ็คแต่ละแพ็คก็คือเยอะเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเลือกที่มังงะนะคะ นี่มันก็จะคัดกรองมาให้เราเนาะฟิลเตอร์ เรื่องแรกเลยนะคะ เซตนี้เป็นของเรื่องหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะพิมอยากได้เซตใหญ่สุดเลย แต่ว่าตัว Exclusive เนี่ยมันเป็นอะคริลิก ซึ่งเราอ่ะไม่ได้เก็บอะคริลิกนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้จับจ่ายใช้สอยถึงมันจะเป็น Exclusive ก็เถอะ เพราะว่าอะคริลิกก็ไม่ได้เอามาใช้อะไรอะทุกคน ชอบแบบการ์ดมากกว่านะคะ งั้นก็ คลิกไปเลยค่ะที่เซตกลางเนาะใช้คำว่าเซตกลางเพราะมันมี3เซต นี่ก็จะมีโปสนะคะ โปสการ์ด มี short story ให้เนาะ ก็กดไปเลยค่ะ อย่าลังเลนะ อย่าไปลังเลมัน ไม่งั้นเราจะไม่ได้ซื้อนะคะ เซตนี้มี clear bookmark ก็รับได้อยู่ clear bookmark นะคะโปสการ์ด แล้วก็เป็นปกพิเศษมันน่ารักอยู่นะ คิดก่อนทุกคน คิดก่อน มันน่ารัก 430หรือจะซื้อเล่มเดี่ยวดี คิดก่อน จริงๆเรื่องนี้ เป็นแนวหวานนะคะ ไม่ได้ พิมชอบแนวแฟนตาซีมากกว่า งั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ไว้รอ ละกันนะคะ ไว้รอที่เป็นเล่มเดี่ยวออกมาเนาะ เรื่องต่อมาเรื่องนี้ชอบมาก ใช้คำว่าชอบมาก ก็จะมี clear card ให้นะคะ แล้วก็มี short story ให้รวมไปถึงเป็นปกพิเศษ ปกเขาหวานมากเลยอะ ซื้อสิคะรออะไร เพราะเรื่องนี้ชอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในเล่มหนึ่งอะเราซื้อไม่ทัน pre-order แต่ว่าเราทันในส่วนของที่ไปงานหนังสือนะคะ แล้วแพ็คมันเหลือ เรามี2เรื่องแล้ว อ่ะแน่นอนแล้วก็ต้องซื้อสิคะเล่ม3ของบันทึกรักเจ้าหญิงหนอนหนังสือนะคะมี clear card รอบนี้มี clear card 1ใบ โปสการ์ด2รูปเหมือนเดิมนะคะเป็นรูปหน้าปกอันนึงแล้วก็เป็นแบบพิเศษอันนึงเนาะแล้วก็ปกพิเศษฉันชอบปกพิเศษของเรื่องนี้มากอะคือมันสวยสวยมากจริงๆสวยทุกเล่มนะคะตั้งแต่เล่ม1ยันเล่ม3เรื่องรักวายผมขอบายได้ไหมครับดูทรงแล้วไม่น่าได้บายนะคะคุณท่านค่ะนี่ ก็มีอะคริลิกพวงกุญแจพอรับได้อยู่นะคะเขาจะมีเซตแบบปลีกย่อยอยู่นะ เซตนี้จะเป็นเซตที่ไม่มีอะคริลิกใหญ่นะคะก็รับได้อยู่มันจะสนุกไหมอะ ทุกคน ซื้อแหละ เรื่องวายนี่คือไม่เคยคิดเยอะเลย เรื่องนี้นะคะ อะคริลิก standee ไม่ได้ใช้ standee นะ มันเกี่ยวกับอะไรอะเรื่องนี้ลองได้อ่าน เรื่องย่อแล้วนะคะอันนี้ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะยังไงเดี๋ยวเราข้ามไปก่อน เรื่องนี้เราตั้งใจจะซื้อเก็บนะคะทุกคนเพราะว่าเคยมีอนิเมะออกมาแล้วนะคะ1ซีซั่นใครยังไม่ดูก็สามารถไปหาตามดูก่อนได้นะเรื่องนี้สนุกเหมือนกันคิดว่าตัวมังงะน่าจะเลยอนิเมะแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองอ่านและเรื่องนี้คือพิมพ์ชอบมากๆก็เลยว่าจะจับจ่ายใช้สอยนะคะเพราะว่ามันมีโปสการ์ดต้อง3อันเนี่ยทุกคนมี clear card ด้วย1อันนะนางเอกของเรา ก็จัดไปเลยสิคะหลายแล้วอะทุกคนมันหลายเรื่องแล้วนะและแน่นอนนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่อง วินด์เบรกเกอร์ เล่ม5นะคะมาแล้วอยากจะบอกว่าโปสการ์ดสวยมากทุกคนคือแบบทำเป็นไฟนีออนอะไรอย่างเงี้ยดีมากนะส่วนใหญ่เรื่องนี้จะมาแบบแพ็คเล็กตลอดเลยนะไม่มีแบบแพ็คกลางแพ็คใหญ่อะมีแพ็คเล็กตลอดเลยอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านกันนะมันสนุกมากจริง นี่นะคะเรื่องนี้ที่คิดอยู่ว่า จะซื้อดีไหม มันมี8เล่มแต่เราไม่เคยตามเลยนะ695 บาทตอนนี้เสียไปเท่าไหร่ละ ตอนนี้เราเสียไป 2,000 แล้วทุกคน ถ้าเพิ่มเรื่องนี้เข้าไปก็คือเกือบ 3,000 เลยนะคะแต่ box set เลยนะทุกคนมันคือ box set อะซื้อค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว คือเดือนที่แล้วอะเราไป7เรื่องเดือนนี้จะ7เรื่องเลยเหรอดีนะที่ตัดเรื่องดอกไม้ผลิบานอะไรออกอะ ไม่งั้นคือเดือนนี้เราจะจบกันที่8เรื่องนะคะทุกคนจริงๆโซโล่ก็คืออยากเก็บนะเพราะพวกแบบการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปจบที่กากาเว็บตูนนะคะคือสำนักพิมพ์นี้เป็นสำนักพิมพ์ที่แบบ pre-order ที่ไรล้มละลายกันตลอดเลยนะคะมันมีอยู่เดือนนึงที่พิมพ์สั่งไปแค่แบบ2เรื่องเองอะทุกคน <laughs> ทำไมหลังจากเดือนนั้นก็คือไม่เคยมี2เรื่อง3เรื่องอีกเลย7เรื่อง7เรื่องตลอดนะคะโอเคนะคะเรามาเช็คเรื่องกันนิดนึงนะก็คือโอเคเรามีเรื่องหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปนะคะเล่ม1แล้วก็มีรักนี้ส่งไปไม่ถึงเธอเล่ม2นะคะบันทึกรักเจ้าหญิงหนอนหนังสือเล่ม3เรื่องรักไวๆผมขอบายได้ไหมเล่ม3นะคะ แล้วก็เลิกแล้วครับ เลิกเป็นผู้กล้าแล้วเล่ม3 วินด์เบรกเกอร์ เล่ม5นะคะ แล้วก็จบด้วย box set ของเรื่องกลรักเกมชนชั้นนะคะ เล่ม8เล่มจบ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตามเก็บเล่ม1ถึงเล่ม7กันในเดือนหน้า <laughs> ไม่ไหวแล้วเดือนนี้ไม่ไหวทุกคนดูราคารวมอยู่ที่ 2,800 นะ เราจะใช้ให้หมด เราจะใช้ให้หมดนะคะ point นี้ มันมีของแถมอะไรไม่มีเลยเหรอ แต่ยังไงก็ส่งฟรีนะ แล้วเราจะได้แต้มคืนมาที่134อ้ายทุกคน มันใช้ point ไปเลยไม่ได้หรอ นี่พี่นกเรามีของแถมมาแจกนะคะ โดยเงื่อนไขการรับของพรีเมียมนี้นะคะ เมื่อสั่งซื้อแต่ละออเดอร์ถึง 1,800 บาท สามารถกดรับของพรีเมียมได้ และเนื่องจากต้องกดรับพรีเมียมตามเงื่อนไข ซื้อครบของออเดอร์นั้นๆ จึงไม่สามารถรวมยอดกับออเดอร์อื่นได้นะคะ ก็จะเปิดด้วยกันทั้งหมด 4 รอบนะ รอบที่ 1 อันนี้น่าจะเป็นรอบที่ pre-order นะคะ ก็ถึงวันที่ 6 เนาะ แล้วก็จะมีรอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 นะคะ วันที่ก็ตามนี้เลย คือในนี้มันมีเรื่องที่เราชอบอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งทุกคน ถ้าไล่เลยนะ นี่แล้ว 1 นะคะ นี่ชีวิตไม่เด่นขอให้เทพเป็นเงานะคะ 2 ซาสกิมิยาโนะ 3 นะคะ นี่รักนี้ขอให้ได้มีความสุขนะคะ 4 เอจิซิก 5 นะคะ มินาโตะการค้า 6 เนี่ย 6 เรื่องที่เราชอบ แต่ไม่รู้ว่าขั้นตอนการรับเนี่ยรับยังไงนะทุกคน หรือมันให้โดยอัตโนมัติหรอ เดี๋ยวเราโอนเงินเป็นผ่าน QR นะคะ 2,600 เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะคะ ก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยหมดกันไปแล้วนะคะ กับสำนักพิมพ์ฟินิกเน็กนะคะ 2,689 บาท เจ็บเหลือเกินกับสำนักพิมพ์นี้เวลา pre-order แต่ละรอบนะคะ เรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อยนะคะได้แต้มสะสมมาถามว่าช่วยอะไรไหมไม่เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อยากให้มีทำอะไรแบบนี้ออกมาอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพิมพ์เพื่อติดตามคอนเทนต์อื่นๆกันได้อีกนะคะ หรือว่าอาจจะมีกิจกรรมดีๆในอนาคตก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย